ปกติเปิดมาต้องไปในปรัชญาไง อันนี้มันไม่อยู่ไง ก็เลยว่าต้องเปิดเอง ตอนนี้นะครับเจ็ดโมงครึ่งนะครับผมเป็นการออกกองเช้าที่สภาพอากาศดีมาก ฝนตกปรอยๆนะครับ รถไม่ติดนะครับ มุ่งหน้าสู่พุทธมณฑลสายหนึ่ง ไปตามหาร้านดังเนื่องจากว่าปรัชญาไม่อยู่นะครับผม
ทำไมพี่ทำไมไม่อยู่อ่ะ
เอ้ามันไม่ได้บอกบอสเหรอว่าทำไมมันไม่อยู่มันไปไหนเนี่ยมันบอกบอสวะ
เห็นเห็นโทรมาเมื่อเช้ามั้งว่า บอส มึงโยไอ้นิกออกไปก่อนเลยนะกูตื่นสาย
มันบอกเลยเหรอว่าตื่นสาย
จบแล้วคนจะทำการทำงาน
แม่งเพิ่งคุยกัน อี พี ที่แล้วเองว่าแบบจะมีสักครั้งไหมที่น้องๆเนี่ย จะทำให้พี่ปรัชญาไม่ต้องแบบเครียดอะแบบไม่ต้องบ่นอะเทปนี้น้องๆมาตรงเวลาทุกคนเป๊ะเก็บของเป๊ะออกตรงเวลาเป๊ะ แต่ตัวมันเองนี่แหละ
โอ้ตาย
โอ
ตาย้
มีอะไรจะ
เน็กเน็กมีอะไร
เออจะ
มีอะไรจะพูดกับพี่ปัดเปล่า
เออมีอะไรจะพูดกับพี่ปัดหรือเปล่า
ไม่ต้องพูด
ก็ ก็โอเคครับตามนั้นครับผมเจอกันที่ร้านเลย
ในฐานะที่คุณเป็น beef lover อย่าเรียกว่า beef lover คนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อในดวงใจของคุณเนี่ยอ่ะสมมติว่าหนึ่งในสามที่จะถูก checklist ว่าแบบคุณจะต้องมาร้านนี้อีกมันต้องมีอะไรบ้าง
โกเบทาวินทาวเสียตรงสะพานเหล็กกิ่งเพชรขอนแก่น
อ่า
ไกลไปปะ
เออเราไปเจอกิ่งเพชรมาแล้วแล้วจริงๆถ้าเอา mass mass นะผมว่าวัดดงมูลเหล็กเนี่ยผมเป็นคนชอบน้ำซุปไงน้ำซุปแบบคลักๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออชอบน้ำซุปแบบอย่างนั้นซึ่งมันเป็นรสนิยมความชื่นชอบของแต่ละคนนะแต่คราวนี้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีภาพอินเทอร์เน็ตเยอะมากที่คนก็แบบแชร์ใน TikTok แล้วมันที่เป็นเนื้อสะดุ้งซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเหตุผลที่เราต้องตามหาว่าร้านนี้มันอยู่ที่ไหนมันก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์พุทธมณฑลสายหนึ่งและเขาขึ้นชื่อว่าเขาเป็นเนื้อตุ๋นที่อร่อยมากๆเดี๋ยวเราเอาเดินทางกันเลยแล้วไปสู่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เขาว่าเด็ดที่สุดในย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งไป
แปดโมงแล้วได้เวลาบุก แหมฝนปล่อยๆอย่างนี้นะครับผมได้ ก๋วยเตี๋ยวชามร้อนๆนะน่าจะดีนะครับผม
ไป ผมหิวแล้ว
ร้านอยู่ไหนน้องบอส
อยู่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ข้างหน้านู่น พี่ว่าทำอะไรอ่ะ
สั่งก่อนเลยครับ
ไม่รอพี่ปัดหรอ
รอแล้ว นี่ก่อนเลยนะครับ ทริคมีง่ายๆครับรูปใหญ่ไว้ก่อนครับนี่เลย แล้วก็ที่อยากกินส่วนตัวต่างหากนะครับก็คือ ลายสะดุ้งครับนะลายสะดุ้ง เขาจะแบบเหมือนกับเอาเนื้อลายวางวางมาในชามอ่ะเยอะๆเลยอ่ะแล้วก็ที่เขาสะดุ้งเหมือนสะดุ้งน้ำมันก็คือราดแค่น้ำร้อนลงไปแล้วก็ กินเลยโอ้ คิดภาพตามก็โคตรน่ากินแล้ว
ผมผู้ชายคนนี้นะครับ ดูนะครับดูดูจำหน้าเขาไว้นะครับผม
อ๋อนี่มึงเอาคืนกูเหรอ อ่าครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับหลังจากที่บุกในครัว แม่เข้ามานะครับผมกับร้านน้องเบียร์นะครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น พุทธมณฑลสายหนึ่ง เปิดแปดโมงซึ่งแปดโมงคนก็แน่นแล้วเส้นฟรีข้าวฟรีแม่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 หม้ออย่างหม้อไฟนี้เซ็ตชุดชุดเท่าไหร่
สามร้อย
ชุดสามร้อย
เออหนูอย่าเข้าใจผิดนะบางคนเพจเพจอ่ะเข้าใจผิดว่าน่องลายสะดุ้งร้อยหนึ่งข้าวฟรีเส้นฟรีไม่ใช่อันนี้ข้าวฟรีเส้นฟรีไม่อั้น
ข้าวฟรีเส้นฟรีคือตัวชาม
อ๋อ
ตัวตัวสี่ร้อยใช่อ่ะคือว่าบางบางเพจเขาไปเข้าใจผิดไง
ใหญ่นี้ อ่า อ่า
คนมาคอมเมนต์แม่บอกว่าไม่เห็นได้ข้าวฟรีเส้นฟรี
อ๋อ
อืม
แค่นี้เราก็
เจ๋งเลยอะ
เจ๊งเลย นี่ข้าวฟรีเส้นฟรีใครกล้าใจถึงสี่ร้อยเราข้าวฟรีเส้นฟรีไม่อั้นไง
เราเบียร์จะเต็มสี่ร้อยบาทจะฟรีข้าวฟรีเส้นไม่อั้น
อ๋อคือผมสามารถสั่งข้าวสิบถ้วยก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่พี่
มีเส้นอะไรบ้างแม่ร้านแม่
อ่ามาม่าเส้นหมี่
มาม่าเส้นหมี่
บะหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็ก
บะหมี่ เส้นใหญ่อ๋อไม่มีวุ้นเส้นอ๋อ
เอาไม่มีวุ้นเส้น
ตอนนี้สี่สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทฟรีฟรีพวกเส้นพวกข้าวไม่อั้น
สี่ร้อยฟรีเส้นไม่อั้นเลยไม่อั้น
อร่อยหมดเลยว่ะ
โอ้โห
จริงกูเนี่ย ตั้งใจจะมากินชามนั้นแต่มันอยู่ไกลแล้วไอ้จะยกสลับก็
อ่ะสวิตช์ไปสวิตช์ไปไม่เป็นไร
ใหญ่
มึงสวิตช์ยังไงเลยอ่ะมึงสวิตช์ดิมึงสวิตช์ได้เลยร้อนก็ร้อนใหญ่ก็ใหญ่
มา โอ้โห สี่ร้อยบาทนะดูดิใหญ่กว่าหม้อรวมที่ไอ้บอสมันชอบไป
โอเคครับแล้วกดรับกดซับกดไลค์กดติดตามไปแชร์ด้วยนะครับ
เมื่อกี้กู กูชิมไอ้ตัวน้ำซุปของตัวในหม้อไฟเนี่ย
หม้อไฟกูชอบน้ำซุปหม้อไฟมากกว่า
อืม หวานเจี๊ยบผมมากครับ
น้ำซุปมันจริงๆมันคือน้ำซุปเดียวกันนะน้ำซุปเดียวกันแต่ว่าอันนี้เหมือนมีปรุงพวกกระเทียม
อันเดียวกัน อันนี้แม่ว่าเด็กมันลืมใส่พริกไทยแน่นอน
เอาได้สองสูตร
อ้าวไม่ได้สูตรเหรอ
แล้วสี่ร้อยอ่ะแม่ให้เยอะขนาดเนี้ย คือหนึ่งคือหนึ่งคือเนื้อ เนื้อมันยังมีความแบบ มีความเหนียวมีความอะไรพวกนี้อยู่คือให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเนาะ มันไม่ได้แบบเหมือนเนื้อนอกที่แบบลื่นพลึดเข้าไปเลยอะไรเงี้ย แม่แล้วอย่างเครื่องในอ่ะแม่พอบอกได้ไหมว่าทำยังไงให้มันไม่คาวอ่ะ
แล้วก็ต้มยาจีนต้มเราต้มน้ำทิ้งก่อนนะ
ต้มยาจีน อ่า
ต้มน้ำทิ้งเสร็จเราก็มาต้มยาจีน
อืม สำหรับคนไม่กินเครื่องในนะครับผมแนะนำเลยว่า มาร้านน้องเบียร์เนี่ยกินได้ง่ายๆเลย พี่โยชอบอะไรสุด
นี่ชอบทุกอย่างเลย อร่อยหมดเลย
ในนี้แม่ใส่อะไรบ้างมีทุกอย่างก็คือมีเนื้อตุ๋น
ถ้าใครไม่เอาอะไรก็ได้ มันจะต้องมีม้ามมีไส้
อ๋อ ม้ามไส้กระด้ง
กระด้ง ตับ
ตับ
เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น
เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น
ตัวเดียวลูกชิ้น
ตัวเดียวลูกชิ้นราคาสี่ร้อยบาท
จ้า ใครไม่เอาอะไรก็ได้
โอ้คือเมื่อกี้ที่แม่บอกว่าที่มันมีหลายๆอย่างมากๆที่อยู่ในชามอันเนี้ยจุดที่ผมชอบสุดผมชอบเนื้อตุ๋นเพราะว่าหนึ่งคือมันมี มันมีความ มันมีทั้งเนื้อเนาะที่แม่เลือกมามีทั้งเนื้อมีทั้งไขมันมีนู่นนี่นั่นของมันมันก็จะแบบได้หลายได้หลายได้หลาย texture ของมันอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วกูก็อธิบายอยู่แล้วก็มาดึงเส้นแย่งซีน
เดี๋ยวยี่อย่าให้หัวเราะดิมันไม่ลง ชิบหายแล้ว โอ้เราก็จะใช้มือก็กลัวน่าเกลียดไง
อ่ะ อ๋อน่าเกี่ยวแล้วน้ำมือกูด้วย หนึ่งคือจะบอกว่ามันไอตัวตัวเครื่องในอย่างตัวม้ามอะไรพวกเนี้ยจะบอกว่ามันไม่มีกลิ่นเลยมันก็เป็นไปไม่ได้มันมีกลิ่นของมันอยู่แล้วซึ่งมันกลิ่นของเครื่องในแต่ว่าโดยรวมของมันคือ มันอร่อยทุกส่วนในสิ่งที่แม่เขาใส่มานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เนี่ย ตัว ตัวเนื้อตัวม้ามเนี่ยนะ เนี่ย คุณดูไขมันที่มัน ทำไมมันไม่โฟกัส อันนี้อ่าคุณดูไขมันที่มันแทรกอยู่ในนี้เมื่อกี้ที่เข้าไปถ่ายให้ดูเนี่ยมึงพยายามยื่นหน้ามันก็ไปโฟกัสมึงข้างหลัง เอาจริงไปกินบุฟเฟ่ต์กูว่าอันนี้ยังคุ้มหมดเลยอะ แล้วคือแบบโอ้โหถ้ามึงโหยโหยหาเนื้อเนี่ยไอสัตว์เอ้ยเครื่องในนี่คือแบบโคตรดี
ทำไมไม่เคยกินนี่เลยมันคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
ไส้พี่
ถึงว่าแปลก
นี่พี่โยจริงๆเขามีแบบต้มนี้ใช่ป่ะ
แม่
ๆเออ
ถ้าเอาขึ้นแบบนี้นี่ย่างแล้วนะ เนี่ยเขามีสองแบบ
อยากกินที่กู
ไม่เป็นไร
พี่โยของพี่โยเป็นไงบ้างที่พี่โยอยากกินอ่ะ
ไม่คือมันอร่อยตามที่คาดหวังแหละปกติเป็นแฟนน่องปกติไปก็ไปก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะถ้าเห็นร้านไหนมีป้ายน่องลายน่องกรอบนี่ปรี่เข้าไปหาเลย
อืม
แล้ววันนี้ก็ตั้งใจมากินนี่ไอ้น่องสะดุ้งน่องลายสะดุ้ง
อืม
คืออร่อยตามที่คาดหวัง แต่ที่เซอร์ไพรส์มากกว่าคือเนื้อตุ๋นของแม่เขาอะคือปกติปกติไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ได้ค่อยกรี๊ดกับเนื้อตุ๋นมากเพราะเรารู้สึกว่าก็เนื้อตุ๋นก็มีทั่วไปใช่ไหมอันเนี้ยให้แล้วยิ่งฟังเลยเข้าใจไงก็คือมันอยู่ที่การเลือกหั่น
อืม
สตอรี่
เนื้อ
ต้องหั่นด้วย แล้วก็วิธีการตุ๋นข้ามคืนของแม่เขาอีก
เออเพราะเขาเลือกหั่นในส่วนที่มันเป็นทั้งเนื้อและมันติดมาในชิ้นเดียวอ่ะเหมือนหมูสามชั้นอ่ะ
อืม
เออมันเลยมันเลยต่างปกติเนื้อตุ๋นนั่นอื่นมันจะแบบเละๆมาไง
ร้านอื่นเรียกอะไรรู้ไหมโกเบร้านอื่นเรียก
ร้านอื่นเรียกว่าโกเบ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วแม่เรียกว่าโกอะไร
โกเบอร์
โกเฮง
โกเฮง
ไปจีนซะแล้ว
โกเบ อืม ชิ้นใหญ่ขนาดนั้นอ่ะผมเคี้ยวหนึ่งสิบที แม่ง ละลายไปหมดแล้ว
คีบยังไงก็ไม่หมดจริงอะชามนั้น
เออ
เออ
แต่มันเยอะ
กูเห็นมึงคีบได้เรื่อยๆเลย
แม่ แม่เจาะไว้ข้างล่างปะ
พี่เอาเพิ่มมา
มีว่ากว้างนี้ปะ
ฮะ
งั้นกลับไปปะ
ยังมีเนื้อตัวนี้เหรอเมื่อกี้คีบออกไปเยอะนะ
ยังมีโคตรเยอะ
มีมีอีก เยอะโคตรเยอะ
วันหลังมาแข่งกินกันไหม
กินแบบใช้กรรมอ่ะ
แบบ
อ่าของพี่โยของพี่โยให้อะไรของพี่โยให้อะไร
ผมให้ลายสะดุ้ง
อืม
เอาเนื้อดิบเนื้อลายเนี่ยวางแล้วก็น้ำน้ำร้อนไปสะดุ้งแล้วกินเลย
อืม
ผมว่าแบบ มันนัวดีอ่ะแล้ว
มันกรุบนะมันกรุบด้วยนะ
ไม่เนื้อมันหวานนะมันมันนัวกว่าแบบ ไม่รู้มันมันคือเหมือนมันอร่อยที่เนื้อเลยอ่ะเพราะว่าน้ำซุปเขาลืมใส่พริกไทย <laughs> คุณแม่บอก
ตอนแรกก็นึกว่าสูตร
สำหรับผมนะครับผมชอบน้ำจิ้ม คือเอาจริงอ่ะทุกอย่างมันมันมันเด่นหมดแหละไอตัวตัวเนื้อเนื้อเนื้อลายก็ตามหรือตัวเนื้อตุ๋นหรือว่าเครื่องในเมื่อกี้ที่บอกไปตั้งแต่แรกแต่ว่าจุดที่มันทำให้ทุกอย่างมันอร่อยคือว่าแบบอ่ะปกติเวลาคุณกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ป่ะเต็มที่คุณก็ปรุงนู่นนี่นั่นของคุณนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอ่าน้ำซุปน้ำซุปที่มันอร่อยไปแล้วคืออันเนี้ยมันทำให้ชามละสี่ร้อยหรือชามที่แม่งใหญ่ๆเนี่ยคุณกินได้โดยไม่เบื่อเว้ยคุณก็ตัดโดยการที่แบบคุณแจ๋วบ้างไม่แจ๋วบ้างแจ๋วบ้างไม่แจ๋วบ้าง
คิดว่า
เฮ้ย
อ่าแจ๋วบ้างไม่แจ๋วบ้างอ่า
โย โย
โย
แม่บอกมีแบบขมด้วยนะ มีแบบขมด้วยมานั้นก็ลอง
เอาจริงเหรอ
อ่าแม่มีขมด้วย
น้ำจิ้มแบบผมนี่พี่โยโยหยิบหยิบหยิบอะไรให้ผมหน่อย
น่าน่าลอง เต้าหู้ยี้
อืม
นี่นี่
อันเนี้ยกูยอมรับว่ากูไม่เก็ต
อันเนี้ยเต้าหู้ยี้นะ
อืม
อันนี้พี่ถือ
อ่ะ
อันเนี้ยเต้าหู้โย
อ๋อเหรอ
โอเคนี้แหละพอละ คิดถึงคิดเอาเมื่อกี้นี้
โอ้ เสียเวลาเสียเวลาคนนั่งแดกด้วยไอ้เหี้ย ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับผมกับพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟน้องเบียร์สายหนึ่งสาขาหนึ่งที่เขาเขียนป้ายไว้แล้วเขาก็มีสาขาเดียวแต่เขาเขียนว่าเขาสาขาหนึ่ง
มาเผื่ออนาคตไงวางแผนไว้ก่อน
อ๋อแม่แม่วางแผนไว้ก่อนเฮ้ย
เอาใครยังไม่กินเดี๋ยวแม่เอาชุดหนึ่ง
ฮะ บอก
แม่แม่พอแล้ว
อันนี้อันนี้สองร้อยแถมข้าวฟรีสองชาม
ไม่ไหวแล้ว
แม่
อืม
แม่ผมจะอ้วกแล้วแม่
อันนี้สองร้อย
สองร้อยแถมข้าวเออแถมเส้นเส้นสอง
แถม แถมเส้นแถมเส้นแถมเส้นสองเส้น
จ่าย
เลือก
เออ
สอง
ได้
เส้น
ชาม
เออสองชาม
สองเส้น
ซึ่งจริงๆกูจะบอกว่า เซตสองร้อยเนี่ยก็ตกคนละร้อยกินสองคน
จ่าย
คือ ถ้ามึงไม่อิ่มมึงหาหมอเชื่อกู
มึงต้องไปรักษาแล้วนะ
โอ้โหสองร้อยบาท เนี่ยอ่ะมือกูอ่ะ อ่ะเทียบกับน้ำอ่ะนิ้วโป้งบอสก็ได้อ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะดูขนาดของมันอ่ะ โอ้โหดูดิ
อุ้ยแม่แม่หัวเราะแรงเกิน
ทำไมไม่ร้อนนะ
โอ้โห แม่หัวเราะตัวโยนเลยอ่ะชิมหายแล้วกู
แม่น้ำร้อนน้ำร้อนถือน้ำร้อนอยู่ด้วย
กูต้องพิจารณา
เดี๋ยว
แม่เข้าใจแล้วยัง
นิ้วโป้งเหรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากร้าน น้องเบียร์ไว้ด้วยนะครับผมอยู่พุทธมณฑล
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่ง
ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เราจะไปสุโขทัยกับเขาทำไมล่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์นะครับผมพุทธมณฑลสายหนึ่งสาขาหนึ่งนะครับผม มา
อะไรอีกอะเอาอีกเหรอ
ชูนิ้วโป้งบ๊ายบาย
ยกนี่คืนเขาอันนี้
กูก็เล่นตัวเองซะ
อิ่มแล้วนะครับ ตามธรรมเนียมนะครับผม เราก็ต้องมาขอบคุณเจ้าของร้านนะครับผมเพราะว่าเจ้าของร้าน มอบความอร่อยแล้วก็มอบความ
สนุกสนาน
เอออ่ะบอสเอานิ้วโป้งให้แม่
แล้วก็
ไม่ไม่ไม่นะลูก
เอามีดมา
จ้าสวัสดีจ้าเจติ๊กจ้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่งนะคะ แม่กำลังเคี่ยวข้าวอ่ะ
เอามาเอามาเอามา
อ่ะเอาใหม่
มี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 
ไม่มีครับไม่มีที่ว่างเลยครับ
ไม่ยัง
ผักเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวนะกินน้ำกัน
หยอกหยอกหยอก
เขาเขาบอกว่าเสียค่าเนื้อวันละสามหมื่นกว่าบาท
เสียค่าเนื้อสามหมื่นกว่าบาท
ใช่ต่อวัน
โอ้โห แม่เสียค่าเนื้อสามหมื่นกว่าบาทต่อวัน
ไม่ไม่เสียแม่ซื้อ
อ๋อแม่ซื้ออ่ะ
อะไร
โอ้โหนี่คือเนื้อที่แม่ใช้ตอนแม่ดูดเยอะขนาดนี้เหรอปกติแม่ดูด
เนื้อกันเนื้อ
อันนั้นกันยา
โอ้ไม่ไม่ดูนี้ตาเหลือกแล้ว
ถ้าแม่มีแม่ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวเลย จ้าเจ๊ติ๊กจ้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่งนะคะร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะถนนบางเชือกหนังนะฮะ
ทำไมต้องมาร้านแม่แม่บอกเลยดิ
ข้อร้านแม่บริการด้วยใจน่าจะอร่อย
แม่เราต้องมั่นใจในตัวเอง
ไม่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 เอาเปรียบลูกค้านะ
อืม
ลูกค้าคือเจ้านายเราประมาณนั้น
อ่าขอบคุณมากครับแม่ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับรวยๆเฮงๆอย่าเจ็บอย่าป่วยเจริญเจริญ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะคุณมากคุณมากเนี่ยไปบ้านลุงพลมาหรือเปล่าเนี่ย
ไปบ้านลุงพลมาหรือเปล่า
แม่บูลลี่ทุกคนเลย
แม่บุรีทุกคน
แม่เขาสนุก
ไม่รู้ว่ามันเรียกดราม่าป่ะนะที่แบบนิดหน่อยๆเช่นแบบแบบไม่เห็นแม่เยอะเหมือนตอนมาถ่ายเลยนู่นนี่นั่นคือมันมีหลายไซส์อ่ามันมีมันมี
อ๋อ
อืม
ดราม่าก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แก้ตัวให้แม่นะแต่ก็รู้สึกว่า
เขาสั่งไซส์เล็กเปล่า
เออมันมันมันแล้วแต่ว่าแบบคุณมันมีสองร้อยมันมีสามร้อยมันมีสี่ร้อยมันมีหลายไซส์ให้คุณมากินแต่เอาจริงนะเหลือบตาดูโต๊ะอื่นๆเนี่ย
เออ
แม่งก็เยอะกับ
อืม
เยอะพอๆเยอะพอๆกับที่เรากินที่เรารีวิวอะไร
ไม่มันก็ตามไซส์เปล่าว่าแบบเราก็คือมันมีสี่ร้อยสามร้อยสองร้อยร้อยหนึ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแปดสิบ
อืม อืม
เพราะส่วนใหญ่รูปที่เห็นรีวิวตามเน็ตอะที่ผมบอกนะมันคืออ่าสะดุ้งลายสะดุ้งซะส่วนใหญ่เลยที่จะเป็นรูปรีวิวอะ
สะดุ้งลายสะดุ้ง อ่า
อ่าอ่า
เหมือนมันถ่ายรูปสวยอะ
อ่า
ถ่ายถ่าย story สวยอะ
อืม
เออมันเป็นลายสะดุ้งซึ่งมันคือชามละร้อยแล้วมัน มันดูเยอะจริงๆแต่ถ้าคุณมากินก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแล้วเฮ้ยไม่เห็นเหมือนอะไรก็ผิดเมนูหรือเปล่าอันนี้อย่างที่บอกไม่ได้แก้ตัวนะแต่เราเราเราคิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะลอง
อ่า อืม
search เดี๋ยวรูปในรีวิวมีแต่ลายสะดุ้งหมดเลย
อืม
เออเราเราไม่ได้แก้ตัวให้แต่พวกมึงไม่ศึกษาไง
อ่า
มันต้องศึกษาก่อนที่จะไปกินไม่ใช่แบบเห็นในโซเชียลมึงไปเชื่ออะไรขนาดนั้นน่ะ
เออ
มึงก็ต้องดูก่อน
แล้วก็พิมพ์ด่าก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออคิดสมองมึงอะคิดนิดนึง ค่อยไปกิน